ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นการสวดมนต์บทชัยมงคลคาถาพาหุงมหากา เพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต หนุนดวงชะตาเสริมบุญบารมีให้กับตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตาเป็นลำดับสืบไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวทิตัพโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุงคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังรูกัสส ติ พาหุงสหสมพิเนมิตสาวุธันตังปรีเมกรังอุทิตโครสเสนมารังอานาทิธรรมเวทนาจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวัตุเมชยมังคลานิมาราติเรธรรมปิโยจิตสาภรัตเตงโครัมปนารวกมากมทันยังขังขันติสุทัตอเวทนาจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวัตุเมชยมังคลานินาราธิริกอชวรังอติมันตพุตังภาวังกิจังกมสเนวสุธารุนันตังเมธัมปุเสกเวทินาจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวัตุเมชยมังคลานิอุกเยตขังขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวัตุเมชยมังคลานิกาตวานกาตมุตตรังอิวกามพินียาจินจายตุกวัจนังชนกาชมัตเจสันเตนะโสมเวทนาจิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวัตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสันจักวาทเกตุงวาทาปิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวัตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมหินเตงพุทเตนะเท ระปุจเกนะธรรมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินทวตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหเทติปุจเกนะสุทันทหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมติภกาพิตานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวะมุนินทวตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคระอันทกาทาโยวะจโนทินาทิเนสารเตมตันติเหตวานเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิคมายนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวันเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังหังวิชโยโหมิชยันสุชยมังเลอปรามจิตปันลังเกสีเสปทเวปกคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจินทังธัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันตัตเทปทักขิเน ภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเม
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหะลตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอภยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหรามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรินังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ บริวาร และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ